ใครที่กำลังมองหาร้านจำหน่าย ไอ ดี Pass ขอแนะนำร้าน Easy Farm มีบริการกด game pass และจำหน่าย ไอ ดี Pass map ต่างๆ เช่น map Anime Adventure map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Adventure นะครับเป็นจะมารีวิวเป็นเบจิโต้ร่าง Shiny นะครับ ไม่ใช่เบจิต้าแต่เป็นเบจิโต้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ได้เป็นเบจิโต้ร่าง Shiny มาด้วยนะครับ มันเบจิต้าสิไม่ใช่เบจิโต้โอ้มันเรียกยากเหลือเกินนะ เก็บคิวเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะแล้วก็เป็นร่าง unique ร่าง unique คือเป็น passive unique หนึ่งตัวนะครับ แต่อีกตัวหนึ่งไม่รู้ว่าจะเป็น part อะไร เดี๋ยวจะลองสุ่มดูนะครับ หลังจาก Evo แล้วเนาะอ่ะของ Evo ก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ คล้ายๆกับโกคูเลยเหมือนจะใช้ดาวแดงเยอะกว่านิดนึงนะครับอ่ะกด Evo ไปได้เลยเนาะอ่ะนี่ก็จะเป็นร่างมาเจนขั้นสองนะครับนี่เลย แล้วก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าตัวละครถ้าเป็น shiny สักตัวหนึ่งแล้วเรากดผสมมันก็จะได้ shiny เหมือนกันนั่นเองนะครับอ่ะ stat ก็ S S ลบ S ลบนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะอ่ะตอนนี้พี่ Evo ครบสามตัวแล้วเอาจริงมันมีอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเจ้าพี่ทำไปแล้วนะครับ แต่รู้สึกว่า stat มันต่ำไปหน่อยนะครับ ก็เลยไม่ได้ Evo ให้ดูนะครับอ่ะไม่ได้ Evo คือว่าไม่ได้ทำให้ดูนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราสุ่ม passive สักนิดนึงนะครับ ตอนแรกก็อยากได้เป็นแบบพวกนิมโบสามอะไรพวกนี้เนาะโอเค sniper ก็น่าจะพออ่ะสักหน่อย อยากได้คัลลิ่งนะฮะเอ้ยอยากได้ก็สปีดตอนนี้นะครับ แล้วก็อยากจะขอน้องๆทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไร เราจะไม่รบกวนน้องๆแล้วกันนะฮะ อยากได้เป็น Celestial นะสำหรับตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็ใครที่มี unique หนึ่งตัวนะครับสักสักตัวหนึ่งนะสักตัวหนึ่งในหนึ่งหนึ่งในสองตัวนี้ก็จะใช้เป็น unique เบจิโต้ได้นั่นเองนะครับ บอกเลยว่าตึงมากนะครับสำหรับตัวละครนี้ถ้าหา unique ให้มันนะนะ ตัวเดียวคุ้มเลยนะครับ ตัวเดียวคุ้มมากเลยนะ เพราะว่าอ่ามันจะเวลามันรวมร่างกันมันจะนับเป็นนับของทุกตัวไปเลยนะครับ ก็คือเอาอ่าพูดยังไงซีดีล่ะ ก็คือเอาตัวละครมันเนี่ยไปรวมร่างกันนะครับ unique ก็จะติดไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้ามีเจ้า double unique นะครับ มี unique ทั้งสองตัวนี้มันก็จะกลายเป็น unique สองอันนั่นเองนะครับแล้วจะเห็นกันแล้วนะไม่น่าจะต้องพูดอะไรมากนะครับ เพราะว่าตัวมันเวอร์จริงนะครับเวอร์จนมีคนโวยวายเลยนะครับว่ามันโกงเกินเนาะแต่เดี๋ยวห้า reroll ก็ไม่น่าได้อะไรมากนะครับ อย่างนิมโบสามได้ไหมอ่ะโอเคนะฮะได้แล้วนิมโบสามเหลืออีกสอง reroll ขออุซบสักนิดนึงนะครับเผื่อจะฟลุกมับให้โอเคไม่มีนะฮะเดี๋ยวเราไปรีวิวกันสักนิดนึงนะครับ นิ้วโกคูเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะลากไปด้วยหรือเปล่านะตรงนี้นะครับโอเคเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ stat ตัวละคร แล้วก็เดี๋ยวจะไปอธิบายด้วยนะครับว่าเบจิโต้เนี่ยมีหลักการการทำงานยังไง ถ้าเรามี unique หนึ่งตัวนั่นเองนะครับโอเคไปเดี๋ยวตัดเข้าไปในเกมตอนที่น่าจะฟาร์มเงินเสร็จแล้วนะครับพี่น่าจะฟาร์มเงินเสร็จเสร็จอะไรให้เสร็จหมดเลยนะครับตอนนี้เงินก็น่าจะพอแล้วนะครับเบจิโต้จะมีราคาสูงในระดับหนึ่งแต่ว่าตอนทำร่างมันเนี่ยไม่สูงมากเนาะขออธิบายก่อนนะครับสำหรับหลักการทำงานหรือว่าหลักการฟิวชั่นของตัวละครสองตัวนี้นะครับก็คือเจ้าโกคูกับเบจิโต้เอ้ยเบจิต้านะครับเวลามันฟิวชั่นกันจะกลายเป็นเบจิโต้เนาะมันเรียกยากเหลือเกินนะมันโตโตตาตานะฮะเออแปลก <laughs> นี่นะครับตัวละครนะครับมันจะเป็นจะต้องอัพให้ถึงขั้นที่มี skill กดอ่ะนี่เดี๋ยวอัพให้ดูนะครับโกคูก็จะมีขั้นนี้นะครับที่เป็น ขั้นก่อน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับหรือว่าใช้ราคาอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่านะครับพี่ตีไป ห้าหมื่น ได้ไหมไม่น่าได้เพราะว่ามัน สี่หมื่น นิดๆ สี่หมื่นสองพันสามร้อย นะครับอ่ะไม่รู้ว่าคุณเลขผิดเปล่าถ้าเลขผิดก็ช่างมันนะครับประมาณ เลขเป็น สี่หมื่นสามพัน ง่ายๆแล้วกันนะครับ สี่หมื่นสามพัน เนาะแล้วก็เจ้าเบจิต้านะครับจะมีราคาสูงกว่าเยอะในระดับหนึ่งเลยเพราะว่า เราจะต้องอัพจนถึงขั้นฟิวชั่นตัวนี้นั่นเองเนาะอ่ะนี่ครับเป็นขั้นนี้เลยนะต้องขั้นนี้ด้วยนะครับแล้วก็หลักการในการฟิวชั่นเราจะเป็นจะต้อง วางตัวให้มันอยู่ในวงนะครับตัวไหนไอตัวไหนสักตัวหนึ่งที่เราต้องการจะกดฟิวชั่นเนี่ยให้อยู่ในวงนั่นเองเนาะอย่างเช่นถ้าเราจะยึดหลักของวงเจ้าเบจิต้าตัวนี้นะครับให้เราวางโกคูอยู่ในวงอยู่ปลายวงได้แต่ห้ามอยู่นอกวงส่วนถ้าใครจะกดเป็นกดโกคูเป็นร่างหลักนะครับก็คือให้เราทำการกด ไม่ใช่ทำการสิให้เราทำการวางเบจิต้าให้อยู่ในวงของโกคูนั่นเองนี่เลยประมาณนี้เนาะ สำหรับไม่น่างงตรงนี้ถ้าใครงงก็เดี๋ยวพี่มาอธิบายใหม่แล้วกันนะครับราคาเบต้าน่าจะอยู่ประมาณเอ่อหลาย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 หมื่นนะนะก็ ใครอยากรู้ราคาที่แน่นอนนะครับมันจะอยู่ประมาณแสนแสนหนึ่งหมื่นสองพันนะครับอ่าแสนหนึ่งหมื่นสามพันละกันในการทำร่างเบจิโต้ไอเบจิโต้หนึ่งตัวขั้นต่ำนะครับขั้นต่ำนะเบจิโต้นะครับ เอ่อตัวนี้น่าจะประมาณเจ็ดหมื่นใช่ไหมน่าจะเจ็ดหมื่นแหละเราตีจงกลมไปเจ็ดหมื่นนะครับตัวนี้เจ็ดหมื่นส่วนโกคูสี่หมื่นสามพันนี่นะครับก็ประมาณแสนหนึ่งหมื่นสามพันนั่นเองเนาะ นี่ อ่ะแล้วก็วิธีการใช้งานตัวละครให้คุ้มค่าคือการวางตัวละคร เจ้าเบจิโต้ก่อนนะฮะไอเบจิต้าก่อนเนาะ วางตำแหน่งที่ต้องการได้เลยนะครับเดี๋ยวใครทิ้งไปก่อนเนาะสมมติว่าระยะประมาณสามสิบห้าเราอยากวางให้คุ้มก็ประมาณตรงนี้นะครับ แล้วเนี่ยพี่แนะนำให้เรากดฟิวนะครับกดฟิวกับตัวละครที่มันเป็น unique นะครับหรือว่าตัวที่ stat ดีกว่าเนาะ อ่ะมันจะมีวิธีการฟิวสองอย่างนะครับฟิวชั่นไม่เรียกไม่ใช่ฟิวสิอ่ะวิธีการฟิวสองอย่างคือกดจากเจ้าตัวละครที่เป็น unique แต่ว่าถ้าเราไม่ได้วางเจ้าเบจิต้าตัวนี้ก่อนเนี่ยมันก็จะไม่สามารถวางเพิ่มได้อ่ะเดี๋ยวฟิวชั่นให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ปึ๊บ อ่ะเห็นไหมเนี่ยวางไม่ได้นะครับอันนี้วางไม่ได้แล้วก็วางโกคูไม่ได้ด้วยนั่นเองแต่ถ้าเราผสมอีกอย่างหนึ่งก็คือกดที่เบจิต้านะครับอัพไปนิดนึงนะครับแล้วก็ชึบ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 อย่างนี้นะครับกดที่เบจิต้านะครับเราจะสามารถวางเบจิโต้ไอเบจิต้าอีกตัวนึงได้นะครับเห็นไหมนี่แบบนี้เลยนะครับอันนี้สำหรับคนที่มี unique แค่ตัวเดียวให้กดตัวละครไอให้กดที่ตัวที่ไม่ใช่ unique นะครับมันจะ รวมร่างกันได้แล้วก็วางตัวเพิ่มได้นั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะสำหรับการรวมร่างนะครับน่าจะเข้าใจกันง่ายๆนะตรงนี้ราคานะครับถ้าลดราคาสุดๆในการรวมร่างก็อยู่ประมาณแสนหนึ่งนะครับไม่ก็เก้าหมื่นนะครับเก้าหมื่นห้าอะไรพวกนี้เนาะถ้ามีโอชินะ อ่ะประมาณนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องอัพทุกทุกตัวตันนะครับ damage มันเท่ากันหมดจากที่พี่ลองมานะครับอ่ะเดี๋ยวลองให้ดูนิดนึงนะครับ อ่าเมื่อกี้ damage เริ่มต้นล้านสามนะครับ แล้วก็อัพตันทั้งสองตัวเลยเนาะปึ๊บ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  พี่ขอกดที่โกคูแล้วกัน stat มันดีกว่านะครับ ปึ๊บ อ่ะเห็นไหมหนึ่งหมื่นเออหนึ่งล้านสามเท่ากันนะครับล้านสามเท่ากันเลย แล้วก็ไม่ว่าจะกดที่ฟิวชั่นตัวไหนตำแหน่งการยืนจะไปอยู่ที่ตัวเจ้าเบจิต้านั่นเองนะครับโอเคเนาะประมาณนี้ อันนี้ไม่น่างงกันแล้วนะ ราคาอัพก็ stat ก็ประมาณนี้เห็นไหมถ้ามีนิ้วนะครับถ้าเรากดตัวละครที่มันมีนิ้วมี stat ที่ดีกว่านะครับแล้วก็ relic ที่ดีกว่ามันจะยึดหลักของเจ้าตัวนั้นนั่นเองนะครับไม่ใช่ relic ที่ดีกว่าดิก็ต้องบอกว่าแนะนำให้กดพวก stat กับตัวที่ดีกว่านั่นเองเนาะอ่ะส่วนการผสมส่วนตัวพี่มองว่า ถ้าเราไปเล่น Infinity ก็กดที่ไม่ใช่ unique น่าจะคุ้มกว่าแล้วก็ปั้น stat ให้ดีทำนิ้วให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นสองตัวนี้เราจะเป็นจะต้องทำ stat ทั้งสองตัวเลยนะบอกเลยว่า ก็จะแพงนะครับอ่ะนี่ damage เริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นนะครับตี สามจุดห้า วิอันนี้เป็น Nimble สามบวก unique นะครับระยะ สามสิบแปดจุดสาม มีนิ้วลดระยะประมาณ สี่จุดสาม นะครับตีเร็วขึ้น หกจุดแปด เนาะมันก็เลยตี สามจุดห้า เลย ตีแอร์ตั้งแต่เริ่มเลยนะครับตีแอร์ตั้งแต่เริ่มเลยนะครับเริ่มมาก็ตีแอร์เลยระยะเกือบสี่สิบแล้วนะถ้าไม่โดนลดนิ้วนะครับ อ่ะอัพไปเรื่อยนะครับ damage ก็จะขึ้นตามนี้ให้เราดูได้เลยนะครับขั้นแรก ห้าพัน เนาะเป็นเป็นชิบลัสนะฮะนี่วง cycle ก็จะใหญ่ขึ้นด้วยเนาะ แล้วก็ต่อมาอัพขั้นที่สองนะครับจะเป็น Spirit Sword นะครับคืออัพแล้วเป็นทรงโคลนนะครับเอ้ยมันเรียนเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกเรียนนะครับ ต่อมาอัพอีกขั้นหนึ่งนะครับอัพขั้น Final Kamehameha จะกลายเป็นทรงกลวยไปเลยเนาะแล้วก็เพิ่มเวลาการโจมตีด้วยนั่นเองขั้นหลังจากนี้น่าจะเป็นช่วง late game แล้วนะครับสำหรับคนที่เล่นหอหรือว่าเล่นโหมดอื่นน่าจะไม่สามารถอัพขั้นพวกนี้ได้เนาะถ้าไม่มีพวกโอชินะครับอันนี้บอกก่อน damage ประมาณนี้นะครับให้เราดูที่ damage ไปเลยนะครับไม่ต้องมาสนใจวิธีการโจมตีเพราะว่ามันเป็นนิมสาม ส่วนตัวพี่มองว่าถ้าใครมี unique แล้วอยากไต่หอก็หา unique สักตัวไม่ก็เป็น Celestial ก็ได้นะครับ อ่ะแล้วก็การผสมรวมร่างนะครับถ้าเรากดที่ตัวไหนอ่ะอย่างเช่นเจ้าโกคูเป็นท่า Storm นะครับเป็นท่า Storm นะเป็นกาย Storm นะครับส่วนเบจิต้าเป็นกายแสงถ้าเรากดฟิวชั่นด้วยโกคู damage ที่ได้ก็จะเป็นกาย Storm นะครับส่วนถ้าเรากดฟิวชั่นด้วยเบจิต้า damage ที่ได้จะเป็นกายแสงนั่นเองประมาณนี้ อัพตันไปได้เลยนะครับราคาอัพตันอยู่ที่ประมาณ สองแสนกว่าๆนะครับอยากรู้เอา เจ็ดหมื่นสามพัน ไปคูณนะครับอ่าส่วนตัวพี่ชอบปัดเลขให้มันกลมๆจะได้เข้าใจไม่ยากแต่ถ้าอยากละเอียดก็ลองคิดกันดูนะครับอ่าถ้าพี่ปัดเลขกลมๆก็ประมาณ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน หรือเปล่านะครับถ้าละเอียดหน่อยก็ สองแสนเก้าหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบแปด นั่นเองเนาะ ประมาณนี้นะครับ damage อยู่ที่ สามล้านหกหมื่น นะครับตี สามจุดเก้า วิระยะ สี่สิบแปดจุดแปด และติด critical ได้นั่นเองนะครับบอกเลยว่าโคตรจะตึงแล้วก็ถ้ามีสอง unique อ่า damage มันจะพุ่งขึ้นอีกนะครับเพราะมันคูณสี่นะโอเคนะครับเราลอง buff กีฟิตก็คือ buff ร้อยเปอร์เซ็นต์ละกันนะครับว่ามันจะเก่งขนาดไหนนะสำหรับ เจ้าเบจิโต้นะครับแล้วก็เวลารวมร่างนะครับถ้าเราอยากให้เป็น shiny เนี่ยให้เรากดที่ตัว shiny เนาะเวลารวมร่างนะครับ อันนี้คือพี่กดที่โกคูนะครับมันก็เลยไม่เป็น shiny นะครับแต่ถ้าอยากได้ shiny ต้องกดตัวที่เป็นตัวที่เป็น shiny นะถึงจะเป็น shiny ให้นะครับนี่เลย ถามว่าตัวละครนี้ดียังไงมันจะดีในหอมากๆเลยนะครับแล้วก็ในพวกตัวที่ใช้ unique ได้นะโคตรโกงครับถ้ามีสอง unique ยังไงก็ รู้สึกเวอร์ไปหน่อยนะครับไม่รู้ว่าจะยังไงนะสำหรับ สมดุลเกมในแบบนี้นะครับ ในหอน่าจะระเบิดเลยไม่ใช่ในหอสิในทัวร์นะครับน่าจะระเบิดเนาะสำหรับราคาที่ไม่แพงมากนะครับบวกกับว่าความสามารถที่ได้มาโคตรตึงนะครับบอกเลยว่าสุดมากๆตัวเดียวแทบจะเก่งกว่าทุกตัวมันไม่ใช่ตัวเดียวแทบจะเก่งทุกตัวสิมันเก่งกว่าทุกตัวในเกมที่อัพมาเลยนี่เอง damage พุ่งกลายเป็นหกล้านหนึ่งแสนสามหมื่นนะครับแล้วก็ตี สามจุดเก้า วิอยากรู้ ดี พี เอส ให้เรานำ damage นะครับไปหารกับวินาทีการโจมตีนะครับอ่าอันนี้สำหรับคนที่อยากรู้ว่าเอ้ยพี่คิด ดี พี เอส ยังไง ดี พี เอส ต่อการโจมตีอ่า ดี พี เอส ต่อวินาทีนะครับอ่ะก็ ดี พี เอส มันก็ damage ต่อวินาทีสิเออเรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันนะครับก็ตีกลมไปสักล้านหกก็ได้นะครับ ดี พี เอส ก็คือ damage per second damage ต่อวินาทีครับ โคตรเวอร์นะครับเวอร์มากๆเนาะอันนี้แค่ buff กีฟีดเดี๋ยวเราลอง buff เออร์วินต่ออีกนะครับปึ๊บ จากที่พี่เดาๆก็น่าจะประมาณหกเจ็ดเอ่อแปดแปดเก้าล้านนะครับประมาณนั้นเนาะปึ๊บ อ่ะกด buff ไปได้เลยนะครับปึ๊บอ่ะนี่เลยฟังต่อแบบนี้นะครับปึ๊บอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว damage กลายเป็นเก้าล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นนะครับไม่รู้ว่าเรามีไม่เห็นว่าเรียกทศนิยมข้างหลังจะมีเพิ่มไหมไหมนะครับอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ ดี พี เอส จากล้านห้าประมาณเป็นล้านสามสองล้านสามแสนนะครับโคตรเวอร์นะครับแล้วก็พี่ลองเอาไปเล่นใน Infinity แบกไปได้ทุกโหมดเลยนั่นเองนะครับเรียกทุกโหมดได้ไหมก็ไปยันหกสิบได้ทุกด่านเลยนะครับยันด่านท้ายโดยที่ไม่ต้องใช้ ซี ซี เลยนะใช้แค่ buff damage พวกนี้ไม่ต้องใช้ ซี ซี สักตัวนะครับโอเคประมาณนี้สำหรับปีต้าไอเบจิโต้นะครับเดี๋ยวเราลองทำร่าง shiny ให้ดูสักหน่อยเพื่อความเท่นะครับ อ่ะอยากเห็นเหมือนกันนะสำหรับร่าง shiny นะครับปึ๊บ อ่ะนี่ครับปึ๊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 บอ่ะแล้วก็กดฟิวชั่นที่เบจิต้านะครับนี่ก็กลายเป็นร่าง shiny แล้วนี้นะครับ ก็ถือว่า เอ่อเท่ใช้ได้นะครับจากการถอดชุดไปถอดเหมือนจะถอดเสื้อแบบนุ่งน้อยห่มน้อยกลายเป็นนุ่งเยอะห่มเยอะครับ <laughs> เรียกแปลกๆนะโอเคประมาณนี้นะครับ damage เหมือนกันนะครับ damage เหมือนกันนะที่มันสองเป็นสองล้านหกเพราะว่ามี boost ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ให้เราดูนะนี่ครับล้านสามเหมือนกันนะ อาจจะเห็นได้ว่าโกคูในร่าง unique เนี่ยที่ stat มันดีกว่า damage มันจะเยอะกว่านั่นเองครับนี่เลยประมาณนี้เนาะห่างกันหมื่นก็ถือว่าราคาตึงมากนะครับโอเค ราคาสมมติราคาอย่างที่บอกนะครับมันไม่แพงมากแล้วก็ทำได้เร็วด้วยบวกตีแอร์ระยะดีนะครับตี cycle ในยูกว้างด้วยนะ โคตรตึงนะครับตัวนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเบจิต้าเบจิโต้เออเบจิโต้สิเออร่างฟิวชั่นนะครับเดี๋ยวอนาคตมีโกจิต้ามาอีกไม่รู้จะ โอ พี ขนาดไหนนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเป็นโกจิต้าไอ้โก โก อะไรวะ โกจิต้าเออถูกแล้วโกจิต้านะครับน่าจะตึงกว่านี้อีกแล้วก็เป็นเวทด้วยนะครับอันนี้เดาๆนะตอนนี้นะครับขอรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดตามก็ดีนะครับอยากให้มารีวิวอะไรอีกคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวก็จอมันบูเดี๋ยวจะมาตามมาทีหลังนะครับเพราะว่า ก็จะหา ไอ ดี Unique มารีวิวให้ดูแต่ก็ไม่เจอเลยครับแล้วเจอใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ